บอกว่างานครั้งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นงานประจำปีที่หลายคนรอคอย
Infinite Inspiration ของเราในวันนี้นะครับ ส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวท่านเอง
นลิรัตน์พลบุตรนะคะ ชื่อเล่นว่าแกละนะคะ เป็นที่ปรึกษาการประกันชีวิต และก็การเงินระดับโลกนะคะ MDRT ระดับ ซี โอ ที สองศูนย์สองสี่ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้จัดการภาคอาวุโส ของบริษัท เอ ไอ เอ ประเทศไทยนะคะ
แหน่ค่ะ นิชนันจะสมบูรณ์ที่ปรึกษาการประกันชีวิตและการเงินมืออาชีพระดับโลก MDRT สองพันยี่สิบสี่ บริษัท เอ เอ ประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับผมผมชื่อนายศิริศักดิ์บัวคำนะครับผมที่ปรึกษาประกันชีวิตและการเงินระดับโลก มืออาชีพ MDIT สองพันยี่สิบสี่ บริษัท เอ เอ ประเทศไทยครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลเกียรติยศเนาะ เพราะว่า MDRT เนี่ยถือว่าเป็นคุณวุฒิระดับโลก ระดับสากลโลกเลยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็เราก็จะมีการเดินทางไปประชุมที่แวนคูเวอร์แคนาดานะคะ และก็ถือโอกาสท่องเที่ยวด้วยค่ะ ในช่วงระหว่างประมาณ สิบ กว่าวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับผมแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้รับคุณวุฒิ MDRT นะครับเพราะว่ามันถือเป็น ความสำคัญในการที่เราทุ่มเทตลอดทั้งปีที่ได้ MDRT มาครับผม
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้เป็นหนึ่งของความสำเร็จของ รางวัลนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ได้ยินคำว่า MDRT MDRT มาตลอด ซึ่งวันนี้ก็ทำได้แล้วค่ะ
ก็ถือว่ามันไม่ใช่แค่มีความหมายกับเราอย่างเดียวนะคะ คือ MDRT เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของคุณภาพ เป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพ เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือ เป็นเรื่องของการเอาองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยนะคะ ไปช่วยเหลือในการวางแผนการเงินให้กับลูกค้า ดังนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความแบบภาคภูมิใจเราอย่างเดียว ยังเป็นความภาคภูมิใจให้กับลูกค้าเราด้วย เพราะว่า MDRT เนี่ยนะคะลูกค้าเราอ่ะก็จะได้สิทธิพิเศษ เวลาเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ก็สำหรับความหมายนะคะ ก็น่าจะเป็นที่เป็นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าของเรานะคะ แล้วก็ลูกค้าเราก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากขึ้นกว่าเอ่อมากกว่าทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ก็มันเป็นเหมือนเครื่องหมายการันตีนะครับผมถึงคุณภาพการทำงานของเราตลอดปี สองพัน ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย เอ เอ ประเทศไทยมี MDRT มากที่สุดในประเทศไทยครับผม
ปีนี้เป้าหมายก็คงจริงๆตั้งไว้ที่ ที โอ ที นะคะ ที โอ ที ก็คือถือว่าเป็น Top of the Table ก็คือเป็น หก เท่าของ MDRT ปีนี้เราได้ ซี โอ ที แน่นอนปีหน้าเราจะต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมคะ เราก็คือตั้งเป้าหมายนะคะ ที่จะเป็น ที โอ ที สองศูนย์สองห้า ค่ะ
ก็ตั้งเป้าหมายที่จะติด ซี โอ ที ครับผมหรือ Court of Table นะครับผมเพื่อเป็นการตั้งเป้าหมายเพื่อที่เราจะไปชิดให้ได้ แล้วก็รักษาคุณภาพของ การบริการ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
ค่ะสำหรับแล้วเป้าหมายในปีนี้ของพี่แหนคืออะไรคะ
เป้าหมายปีนี้นะคะ ก็ยังเป็น MDRT สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ Convention ค่ะ Madrid Spain ค่ะ
วันนี้สิ่งแรกเลยที่ต้องขอบคุณนะคะก็คือว่าขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้การสนับสนุนที่ให้การไว้วางใจตลอดระยะเวลาการทำงานนะคะที่อยู่ที่ เอ เอ มาก็ถือว่า สามสิบ ปีนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือขอบคุณลูกค้าที่มีอุปการะคุณเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะที่มีความมุ่งมั่นนะคะอยู่ในเส้นทางของความเป็นมืออาชีพตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณก็คือครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะที่เป็นครูที่ให้ความรู้เราที่ทำให้หล่อหลอมเรามาจนกระทั่งติด MDRT ซี โอ ที วันนี้ค่ะ
ก็อยากขอบคุณนะครับผมครอบครัวนะครับผมแล้วก็ขอบคุณตัวเองนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารนะครับผมแล้วก็ เพื่อนร่วมงานนะครับผมที่คอยสอนเราหลาย ๆ เรื่องนะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็ขอบคุณลูกค้านะครับผมที่ไว้วางใจให้มดได้ดูแลนะครับผม
ก็ขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้การไว้วางใจค่ะ แล้วก็ คนที่เราได้ไปพบเจอนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นลูกค้าค่ะ แต่ก็สร้างประสบการณ์ให้เราพัฒนาตัวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอ็ม วี พี Family ของเรานะคะ แล้วก็ ซี เอ็ม ซี Club ค่ะ แล้วก็ครอบครัวค่ะ ที่เป็นเบื้องหลังแล้วก็สนับสนุนทุกๆอย่างในการทำงานค่ะ
นอกจากนี้นะคะพวกเราอ่ะยังมีความภาคภูมิใจก็คือว่าการเป็น MDRT ในวันนี้นะคะ ทำให้เราอ่ะมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ เอ ประเทศไทยนะคะ มี MDRT มากที่สุดในประเทศ และที่สำคัญก็คือเราอ่ะยังมีส่วนทำให้ เอ เอ Asia Group สิบแปด ประเทศนะคะ มี MDRT มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกัน สิบ ปีซ้อนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าน้องๆ คนไหนนะคะ สนใจแล้วก็อยาก challenge ตัวเองนะคะ มีฝันหรือว่ามีไฟที่ต้องการอยากติดคุณวุฒิ MDRT นี้นะคะ ก็มาพบกับพวกเราได้ค่ะ
แล้วมาเจอกันนะครับผมพวกพี่รออยู่นะครับ
แล้วมาเจอกันที่ทีมงาน Money and Wealth Plus ค่ะ